ALTO ZMX 122 FX ครับ วันนี้อยู่กับมิกเซอร์อนาล็อกครับ ที่ หลายท่านน่าจะคุ้นตากันอยู่นะครับ คุ้นหน้าคุ้นตามิกเซอร์ตัวนี้กันอยู่เนื่องจากว่าเป็นมิกเซอร์ยอดนิยมนะครับ ซึ่งทางร้านเนี่ยเราก็มียอดขายตัวนี้มากกว่าถึง 3,000 เครื่องนะครับเป็นยอดขายอันดับหนึ่งนะครับ มาตลอดกว่า 10 ปีนะครับ แต่ว่าบางท่านที่ยังอาจจะมองหามิกเซอร์อยู่นะครับ ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะใช้รุ่นไหนดีนะครับ ก็เราก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ เนื่องจากว่าตัวนี้คุณสมบัติโดยรวมนะครับ มีเสียงที่หนานะครับ เวลาเปิดเพลงเนี่ยเราก็จะให้อรรถรสที่ค่อนข้างดีนะครับ เรื่องของย่านเบสเปิดเสียงเบสหนักๆนะครับ มันก็จะเหมาะมากเลยรวมถึงว่าตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้งานคาราโอเกะก็ได้นะครับ เนื่องจากตัวนี้มีเอฟเฟกให้ด้วยนะครับ เป็นเอฟเฟก จากแบรนด์ดังนะครับ แบรนด์ ALESIS นะครับ ก็มีมาให้ถึงทั้งหมด 16 preset นะครับ ตัวนี้เราเลือกได้เลยว่าเราชอบเป็นเอฟเฟกเบอร์ไหนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีไมค์มาให้ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ ช่องไมค์ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ เป็นชนิด XLR ครับ แล้วก็มีเป็นสำหรับเสียบกีตาร์นะครับ เป็นลายนี้เป็น line jack phone นะครับ แล้วก็มี line stereo ให้อีก 2 ช่องนะครับสำหรับเปิดเพลงนะครับ เปิดเพลงจากโน้ตบุ๊กหรือทางโทรศัพท์ได้ครับ โดยในตัวนี้เนี่ยก็แต่ละช่องก็จะมี EQ มาให้ทั้งหมด 3 band นะครับ เป็นหลักๆก็จะเป็น High Mid Low นะครับ ส่วนช่องต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นช่อง aux นะครับ ช่อง aux send สำหรับเราทำส่งไปมอนิเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม pan นะครับ pan ซ้ายขวานะครับ แล้วก็volume หลักนะครับ ส่วนมาดูตรงนี้กันบ้างครับ ตรงนี้ก็จะมีช่อง phone นะครับสำหรับเสียบหูฟังนะครับ จะมีเป็น aux return aux send มาให้ด้วยนะครับ เป็นช่องมอนิเตอร์ครับ รวมถึงตรงนี้มีช่อง control room นะครับสำหรับ ส่งไปสำหรับห้องอัดนะครับ แล้วก็เป็น main mix นะครับ เป็นช่อง main ของเรานี่ครับที่สำหรับออกไปเข้า power ออกไปเข้า cross นะครับ ก็จะใช้ช่องนี้นะครับ แล้วก็ยังมี line in ที่เป็นชนิด RCA มาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น LR ตรงนี้นะครับ ส่วน out นะครับก็คือสำหรับออกไปสำหรับอัดนะครับ สำหรับ record นะครับ ส่วน 2 ปุ่มนี้ก็จะเอาไว้ปรับค่าเอฟเฟกนะครับ ก็คือเป็นการเลือกชนิดเอฟเฟกนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเลือกความฟุ้งของมันครับ ก็คือมากกับน้อยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Control เป็นตัว aux Return ตรงนี้ครับ ปุ่ม Control aux ส่งมอนิเตอร์ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมหูฟังครับ เป็น volume หูฟังนะครับ ในส่วนของ aux in ก็จะใช้ volume ตรงนี้ในการคุมเสียงนะครับ aux in ที่เป็นเมื่อสักครู่ที่เป็น RCA นะครับ ก็จะใช้ volume ตรงนี้ในการคุมนะครับ แล้วก็หลักๆก็จะมีตรงนี้เป็น volume หลักนะครับ ตัวนี้ครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ตัวนี้เป็นมิกเซอร์ในราคาที่ไม่สูงมากนะครับ ก็อยู่ในไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ มีส่วนลดให้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปทดสอบเสียงกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวลองชมกันดูนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ของร้านเราได้เลยทุกช่องทางครับมีเก็บปลายทางนะครับที่ LAZADA กับ SHOPEE นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
จำเลยแยงหากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมมอบใจมาซาดีๆความผิดของเธอนั้นมีดังนี้หนึ่งคือเธอน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดโทษนะคะที่รักเธอยังฟังอยู่ไหมข้อต่อไปมันก็สำคัญอามาเธอข้อที่สองเรื่องที่เธอชอบใครสามสี่เป็นครั้งสุดท้ายเรื่องที่เธอต้องชดใช้นับจากนี้ตลอดชีวิตต้องอยู่กับฉันตลอดไป แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ประมาณนี้ครับ
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คล้ายชายเจ้าน้ำตา